ทิศทาง Fund Flow เป็นยังไงครับ หลังเลือกตั้งสหรัฐที่ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งแล้วเฟดก็มีการลดดอกเบี้ยด้วย Fund Flow มีโอกาสไหลกลับมาทางนี้บ้างไหมฮะ
ได้ครับผมก็เดี๋ยวผมขออนุญาตแยกเป็น2แบบแล้วกันนะครับ Fund Flow หนึ่งเลยเนี่ยต้องบอกเป็นลักษณะของการลงทุนในตลาดพวกตลาดหุ้นอันนี้เรามองว่ามีความผันผวนสูงมากนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่า
ครับ ครับ
ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเรามองว่าตัวเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมีโอกาสที่จะชะลอตัวนะครับเพราะว่าตัวเลขเงินเฟ้อเขาเนี่ยลดลงมาเรื่อยๆนะครับซึ่งตรงนี้หลายๆฝ่ายก็มองว่าเฟดน่าจะลดดอกเบี้ยได้ต่อเนื่องไปจนถึงปีหน้านะฮะอันนี้ภาพเดิมเนี่ยมันดีกับ Fund Flow นะครับแล้วมันก็หนุนให้ตัว Fund Flow ต่างชาติเนี่ย มีการซื้อเข้ามาในช่วงประมาณสัก2เดือนก่อนของบ้านเรานะฮะแต่ว่าพอตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
คุณทรัมป์เข้ามาเนี่ยมันตรงกันข้ามกันเลยครับก็คือเขามีการลดภาษีนิติบุคคลนะครับของบริษัทที่มาลงทุนในอเมริกานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้เศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ย ต้องบอกว่ามันอาจจะเติบโตขึ้นด้วยซ้ำนะมันจะไม่ใช่ชะลอตัวเหมือนทีนี้ที่บอกไปนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันเลยทำให้การที่เฟดจะลดดอกเบี้ยต่อเนื่องเนี่ยมันมีโอกาสที่น้อยลง
อืม
นะครับแล้วก็อาจจะทำให้ตัวค่าเงินของ สหรัฐเนี่ยมีหรือว่าเงิน USD เนี่ยมีโอกาสที่จะแข็งค่าซึ่งถ้ามองแบบนี้เนี่ยแน่นอนครับมันเป็นลบกับทางด้าน Fund Flow ที่จะไหลเข้ามาพวกประเทศบ้านเรานะครับซึ่งผมก็เลยมองว่าตัว Fund Flow ต่างชาติตรงจุดนี้นะถ้าเน้นเรื่องของการลงทุนเลยตรงนี้อาจจะมีนักของความผันผวนนะครับแต่ว่าอีกด้านหนึ่งนะฮะถ้าเรามองเรื่องของ FDI นะครับคือเม็ดเงินที่จะเข้ามาลงทุนโดยตรงในประเทศบ้านเราเนี่ยผมมองว่ามีโอกาสเพิ่มสูงขึ้นนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่า
อืม
ในส่วนของนโยบายของคุณทรัมป์เนี่ยเขามีการขึ้นนะฮะภาษีนำเข้านะโดยเฉพาะจากจีนเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เลยมองว่าน่าจะมีโอกาสที่
ค่ะ
นักลงทุนจีนเนี่ยมีการย้ายฐานการผลิตนะเข้ามาสู่ภูมิภาคอาเซียนเพิ่มมากขึ้นนะโดยเฉพาะในส่วนของไทยนะแล้วก็เวียดนามนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้ามองเป็น direct เลยเนี่ยผมมองว่าเป็นโอกาสของบ้านเราที่จะรับพวกกระแสเม็ดเงินที่จะเข้ามาลงทุนนะครับเพราะนั้นก็เลยต้องมองแยกกันสองแบบนะฮะว่าถ้าเป็น Fund Flow ในเรื่องของลงทุนเลยเนี่ยน่าจะมีความผันผวนนะแต่ว่าถ้าเป็นเม็ดเงินที่ย้ายฐานการผลิตเนี่ยอันนี้เรามองเป็นบวกนะครับแล้วก็ step ถัดไปนะถ้ามีการย้ายฐานการผลิตเข้ามานะแล้วทำให้ GDP บ้านเราเพิ่มขึ้นนะฮะแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยเติบโตอันนี้แน่นอนครับ Fund Flow จะหมุนกลับเข้ามาอีกทีนึงนะครับต้องแยกเป็น2 ถึง 3 step แบบนี้เลยนะครับ
ทีนี้ถ้าเราจะมองว่าจากที่ทรัมป์เนี่ยนะคะเขามีนโยบายต่างๆเนี่ยที่อาจจะเหมือนกับว่ามีผลกระทบมายังโซนบ้านเราด้วยเนี่ยมันมีกลุ่มในอุตสาหกรรมไหนที่อาจจะมีความเสี่ยงเป็นพิเศษไหมรวมถึงขอหุ้นแนะนำสำหรับวันนี้ด้วยค่ะ
อืม
ครับผมในส่วนของกลุ่มที่หนึ่ง เนี่ยนะครับก็คงจะมองไปในส่วนของพวกกลุ่มส่งออกนะครับโดยเฉพาะในส่วนของพวกกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับเพราะว่าแน่นอนนะประเทศที่เขาเพ่งเล็งเนี่ยคือจีนแน่นอนนะครับซึ่งก็ต้องยอมรับว่าพวก
ค่ะ
อิเล็กทรอนิกส์นะฮะพวกชิ้นส่วนที่เป็นพวกนวัตกรรมพวก AI พวกนี้มันเป็นจุดที่เพ่งเล็งนะเพราะนั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้ตัว demand ตรงนี้มันลดลงนะครับซึ่งก็น่าจะเข้ามาส่งผลกระทบกับในส่วนของภาคการตัวกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ของบ้านเราได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือพวกกลุ่มพลังงานพวกนี้นะครับก็อาจจะมองว่าเป็นลบได้นะครับเนื่องจากว่าทาง นโยบายของคุณทรัมป์เนี่ย
ค่ะ
เขาต้องการ ใช้พวก พลังงานแบบเดิมนะฮะก็คือพวกแก๊สพวกน้ำมันนะเขามีการเร่งผลิตมากขึ้นนะซึ่งตรงนั้นก็อาจจะทำให้ตัวราคาน้ำมันเนี่ยขยับขึ้นได้ยากนะครับก็อาจ
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
จะเป็นลบกับกลุ่มนี้ด้วยนะครับผม
ครับ
ค่ะ
ดังนั้นขอคุณแนะนำด้วยครับคุณชัยยศครับ
ครับผมก็วันนี้เนี่ยเราเลือกเป็นในส่วนของ ธีมที่ล้อไปนะกับ การเรียกว่าเป็นเฉพาะตัวก็แล้วกันนะตัวแรกเลยคือปตท. GC นะครับเมื่อวานนี้งบออกมาถือว่าไม่ดีนะขาดทุน
ครับ
ค่ะ
เยอะมากๆนะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยถ้าเรามองเป็นเรื่องของตัว bottom เนี่ยมีโอกาสที่จะเป็น bottom นะเพราะว่าเขาเป็นการ book loss อะไรพวกนี้เข้ามาแบบเต็มๆเลยนะครับ
อืม
ทั้งนั้นเนี่ยเรานักวิเคราะห์เราก็เลยมองว่าในไตรมาส 4ตลอดจนถึงปีหน้ามันน่าจะค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมานะครับตรงนี้มันได้จากอะไรก็คือได้จากในส่วนของปิโตรเคมีจากจีนเนี่ยน่าจะมี
ค่ะ
demand เพิ่มขึ้นนะเพราะว่า
ค่ะ
PMI ภาคการผลิตของจีนเนี่ยเขาเติบโตแล้วนะก็แนะนำซื้อนะราคาพื้นฐานที่30
อืม
บาทนะครับอีกตัวหนึ่งเป็นตัว
ค่ะ
Gulf Energy นะครับก็ตรงนี้เนี่ยก็ได้ ทิศทางนะของตัว New S Curve ของเขานะคือตัว Data Center นะครับแล้วก็การเข้าไปควบรวมกับทาง
ค่ะ
InTouch เนี่ยนะก็แน่นอนนะฐานการ พวก เงินลงทุนพวกนี้จะค่อนข้างแข็งแรงขึ้นมาเยอะมากๆนะครับแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็แนะนำซื้อนะครับ
ครับ
ค่ะ